สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันกับรายการ Dek yung Channel วันนี้เราจะมารีวิวรถบังคับ สั่งซื้อจาก ลาซาดา หกร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ
ยี่สิบสองบาทนะครับ อ่าฮะแกะดูอ่าข้างในเลยนะครับ เอ่อยี่ห้อ D-Max ใช่ไหมครับอ่า
ดีไหม
D-Max Go City มาครับมาใช้นะครับ
ยังไงวะ อ๋ออันนี้ มาแกะกันเลยครับ
แกะเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ซื้อจาก ลาซาดา ประมาณสองสามวันนะครับของมันจะถึงนะฮะเก็บเงินปลายทางนะครับ เออเดี๋ยวลอง
ไหนรีโมทวะ
รีโมทอยู่ไหนนะฮะอยู่ด้านในนะครับด้านในอ่าข้างในนะครับ เดี๋ยวคือคือคือจะเออ่านี่นะครับ ก็
แบตเตอรี่
เขาแถมมีอ่าแบตเตอรี่แล้วก็ล้อนะครับ
ล้อ
แล้วก็ล้อแม็กนะครับไหนฮะล้อแม็ก
ล้อแม็กไม่มี
อ้าวลองใส่แบตก่อนนะครับ นี่ก็มีวัวนะครับเอออยู่หน้าบ้านนะครับอ่าเดี๋ยวเราใส่ถาดกันนะครับ ถาดไม่ใช่ถาดนะครับมันคือแบตนะครับ นี่นะครับแบต
ใส่แบตใส่แบต
นี่ครับมันเอ่อมีสวิตช์นะฮะแล้วก็ตัวล็อกนะฮะเชะเชะโอเค แล้วก็อ่าอ่าเดี๋ยวนะครับแค่นั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสก่อนเออโอเคลุกเสร็จลุกเสร็จลุกเสร็จอ๊อฟโอเคนะฮะลุกเสร็จโอเค
เออติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวเราอ่ามากรอบประกอบกันนะฮะใส่เลยนะฮะเดี๋ยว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 โอเคโอเคมัน
เล็กกว่าดีไหม
อันนี้ก็อ่าโอเคแล้วไฟเข้าแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่แบตกัน
อ่าใส่ให้ใส่
อ่าแล้วนี่ก็เรารีวิวก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นอ่าเดี๋ยวคลิปใส่พรุ่งนี้นะฮะไปเล่นบนถนนนะครับกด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยชน
ดูมันแรงแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับมาเลยเอาก่อน อืมกล่องก็ดีเลย นะครับ
ของประมาณ
ของมาอะไรนะฮะมันเออเดี๋ยวนะครับ
มา เมื่อวาน
กล่องก่อน
ของได้เมื่อวาน
โอ้โหใส่มันก็เออ
แพงเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม ข้างบนก็
เรียบ
โอเคครับตอนนี้ก็จบการรีวิวนะฮะการรีวิวโอเคครับ
หมดการรีวิวแล้วครับพรุ่งนี้ อย่าลืม ดูพวกเราเล่นรถ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับฮะข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับข้างล่างนี้ครับเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเตะแล้ว